พี่น้อง มาเบิ่งเห็ด มาเบิ่งเห็ดพี่
โอ้
พี่ค่ะ
ให้จิ้มมั้ง โอ้ พูดกับแม่พูด
แม่น แม่นค่ะ
เห็นบ่นี่ นี่
พี่ พี่ พี่
โอ้ นี่ดอกใหญ่แฮงนี่ พี่ เห็นบ่นี่
พี่
ปาด เห็ด เห็ด เห็ด
เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ นี่งามแฮงนี่ โอ้ จุยจีเลยนี่
พี่ พี่
เอ้ย นี่
พี่
เต็มเลย เต็มเลย
ปาด
เต็มเลย
อ้าว จังได๋ก็
เยอะมาก พูด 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 เห็นบ่ พูด เอ้ย ดอกนี้แฮงนี่ เอ้ย เห็นบ่ล่ะ มีดอกงามแล้วนี่ นี่ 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 โอ้ย นี่ ไหน ข้างหน้า
พี่ค่ะ พี่
เอ้ย สวยงามแฮง นี่นะครับ ข้างทางเลย อีหลีครับผม ของแท้ ของแท้ ของแท้ครับผม นี่ นี่เขาจุ่มเดียวเลยนี่ เอาเบิ่ง เบิ่งข้างนี้ เบิ่งข้างนี้ นี่ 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 อู้ นี่ นี่เห็นไหม โอ้ย เต็มเลยนี่ เออ อู้ งามแฮง กำลังงาม กำลังงาม เออ เต็มเลย เต็มเลย เต็มเลยนะ นี่อีก นี่อีก เต็มหมดเลย เอ้ย เออเฮ้ย หยิบออกมา นี่ไง สวยงาม สวยงาม นี่อีก นี่อีก ดอกหน่อยกำลังงามเลย พอดีคำเลย โอ้โห ทุลักทุเล ตื่นเต้นครับ เห็ดออกครับ ตื่นเต้นครับ เนี่ย โอ้ย เนี่ย โอ้โห ทั้งหมดอีก พี่ เอ้ย เอเล่ เอเล่ พี่ยังอยู่ เห็นบ่ ข้างใน นี่ครับผม โอ้โห นี่นะ เออ งามแฮง งามแฮง มีดอกงามเลย ปาด นี่ วันนี้เอาดอกหนึ่งกันนี่ นี่ อุ้ย นี่ กระจุกระจิ กระจุกระจิ จุจิแฮง จุจิ จุจิ นี่อีก นี่
งามแฮง
โอ้โห ขายาวจนพูนเลย
อวบแฮงอะ
เออ สวยงาม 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 ไป ไป เอาอีก เอาอีก